หนึ่งคนค่ะ เข้าไปพร้อมของกินพวกนี้ไม่ได้ แต่ฉันเพิ่งซื้อเองนะ เสียของจริงๆ เร็วเควิน เราคิวต่อไปนะ โอ้โห นี่ไม่ได้ชัวร์ ไม่มีใครอ่านออกเลยหรือไง จะว่าอะไรไหมถ้าฉันขอนั่งริมทางเดิน ดูเจ็บแฮะ เข้าไปได้ เฮ้ย สำหรับอันนี้เอาม้วนเทปมาต่อกัน แล้วติดเข้าด้วยกัน ดึงเทปออก และติดขวดนี้ไว้ด้านบน จากนั้นพันด้วยผ้ากอซ พันไปเรื่อยๆจนมองไม่เห็นข้างใน มันดูเหมือนเฟือกของจริงเห็นไหม รอก่อนพ่อนักกล้าม เดี๋ยวเปิดให้เข้า เห็นนี่ไหม เอาเสื้อยืดและขนมสุดโปรดของคุณมา เทปสองหน้าช่วยให้ขนมติดเข้ากับผ้า ติดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ใส่เสื้อ ฉลาดใช่ไหมล่ะ ชิหนังเริ่มแล้ว เฮ้ยเควิน พร้อมยัง นั่นดูบ้าสุดๆเลยโซเฟีย อยากกินกล้ามของฉันหน่อยไหม มันเหมือนฝันเลย เราคือปรมาจารย์ด้านการซ่อนขนม โอ้ขอบใจนะ คนเริ่มเห็นแล้ว เออ เออเออชิว โอ้ยการป่วยนี่เลวร้ายสุดๆ ดูหน่อยสิว่าฉันเป็นไข้หรือเปล่า ไม่ คงไม่ได้ลุกขึ้นจากที่นอนเร็วๆนี้แน่นอน ขอกินอะไรหวานๆหน่อยแล้วกัน โซเฟีย โค้กมีแต่จะทำให้ลูกแย่ลงนะ ดื่มได้แต่ชากับน้ำเท่านั้น เข้าใจไหม แต่หนูเพิ่งเปิดขวดเองนะคะ ไม่น่าแปลกเลยที่ลูกยังไม่หายอ่ะ ฟังแม่ เชื่อแม่เถอะนะ เฮ้ยชิว เดี๋ยวก่อนที่ซ่อนลับของฉัน เด็กฉลาดก็ต้องมีบ้าง ว่าไงความหวานฉ่ำ ชอบเสียงนี้จริงๆฮะ เอาขวดไว้ไหนดีอะ กระเป๋าน้ำร้อนของฉันน่าจะใช้ได้ ใช่เลย ก่อนอื่นให้แน่ใจว่ากระเป๋าน้ำร้อนไม่มีน้ำอยู่ เทโค้กลงไป น่าจะใช้ได้แล้ว เอาหลอดพลาสติกยาวใส่ลงไป perfect สำหรับการแอบดูด เลื่อนขึ้นจนสุดแขนเสื้อ จนออกมาที่ด้านบนของเสื้อ เอาล่ะ มาดูกันว่าจะได้ผลไหม ไม่มีอะไรที่ดีเท่าโค้กฆ่าเชื้อแล้วล่ะ อร่อย โอ้ ยังรู้สึกแย่อยู่เหรอลูก พักผ่อนให้พอแล้วกันนะ ขอบคุณค่ะแม่ ทางสะดวกหรือยัง ตามที่หมอสั่งเลย ไม่มีอะไรดีกว่าการได้แบ่งขนมกับเพื่อนๆแล้ว ก็นะ ถ้าเควินเป็นเพื่อนที่คุณต้องแบ่งขนมด้วยก็คงไม่คิดแบบนั้นแน่ ฮะ ทำไมหมดไวจังอะ อ๋อนั่นไง เควินหยิบขนมไปกำใหญ่เชียว ฉันคิดว่าฉันอาจจะมีทางแก้เจ้าปัญหาน่าหงุดหงิดนี้ เริ่มที่ติดกาวสองหน้าไว้ที่ขนมที่คุณชอบ อย่างเช่นขนมแท่งอันนี้ เมื่อติดไว้แล้ว ให้นำไปติดไว้กับเสื้อของคุณเอง โดยวิธีนี้คุณจะไม่ต้องลุกไปลุกมาเพื่อหยิบขนม เพราะว่ามันจะอยู่ใกล้ๆให้คุณได้หยิบไง ไม่ใช่แค่ขนมแท่ง แต่คุณสามารถติดขนมอะไรก็ได้เพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้สะดวกและหยิบง่ายที่สุด เอาล่ะ ต้องแบบนี้สิ โอ้ตอนนี้มันเป็นตอนที่น่ากลัวที่สุดของเรื่องเลย อะไรอะ วิ่งไปซะสิ ได้เวลาโจมตีของขนมแล้ว นั่นมัน ฉันต้องซ่อนแล้ว ฉันหวังว่ามันจะไม่เห็นนะ เควินน้อยรู้ไหมนะ นั่นคือลิลลี่ที่กลับมาเพื่อดูตอนจบของหนังสยองขวัญ ดูเหมือนจะเข้าใจแล้วนะเควิน ไอ้ตายตรงนี้แคบจริง โอ้ โล่งอก ลิลลี่นี่นา เธอไปเอาขนมพวกนี้มาจากไหนเนี่ย แม้แต่ขนมแท่งก็มี ฉันชอบมากเลย โห มีน้ำใจจริงๆเลยลิลลี่ และไม่ใช่ปัญหาเลย เธอยังมีขนมตุนไว้อีกเพียบ ทุกคนรู้ว่าการไปดูหนังต้องคู่กับขนมอร่อยๆ แย่หน่อยนะที่ต้องซื้อที่นั่ง ดูนี่ คุณไม่สามารถนำอาหารจากบ้านเข้าโรงหนังได้นะ ถึงมันจะโหดร้ายแต่กฎก็เป็นกฎใช่ไหม กฎห่วยๆ ตั๋วหนึ่งใบหรือสองก็ได้ค่ะ โถดูเด็กน้อยนั่นสิ โอ้พระเจ้า ผมไม่ทันสังเกตว่าคุณกำลังท้อง เอาเลย เชิญเข้าโรงเลยครับ อ่ะง่ายจังเลย แต่พนักงานตรวจตั๋วรู้หรือเปล่านะว่านี่ไม่ใช่เด็กแต่ว่าเป็นขนมถ้วยใหญ่อะ Yes ภารกิจแอบเอาขนมเข้าโรงหนังสำเร็จ เฮ้ยเคฟ เลิกขมวดคิ้วแล้วมากินของหวานๆกันดีกว่าไหม ว้าว ขอบใจนะลิลลี่ เธอเยี่ยมที่สุดเลย เออ ฉันรู้น่ะ อุ๊ปส์ อ้าว ยางลบนี่ใช้ไม่ได้ซะละ อืม นี่ฉันลืมเอายางลบก้อนมาเหรอเนี่ย ขอใช้หน่อยละกัน ห้ามใช้อันนี้นะ เอานี่ไปแทน ทำไมอ่ะ ก็นี่มันไม่ใช่ยางลบอะสิ มันเป็นที่ซ่อนขนมฉัน ฉันอยากได้บ้างจัง งั้นเดี๋ยวทำให้ดูนะ เริ่มจากดึงเอายางลบออกมา ใช้คัตเตอร์ตัดส่วนปลายเป็นชิ้นเล็กๆก่อน จากนั้นก็ตัดตรงกลาง แล้วเอามันออกไป ทีนี้ก็เอาชิ้นที่ใหญ่กว่าใส่ลงไปในห่อ แต่ไม่ต้องดันไปจนสุด เราก็จะได้ช่องไว้ใส่ขนมตรงนี้ อย่าลืมปิดมันด้วยล่ะ ยางลบก้อนนี้ก็จะช่วยขจัดความหิวของฉันได้ อืม เจ๋งสุดๆ
เชิญได้เลยครับคุณผู้หญิงสวัสดี ที่เดียวขอบคุณ คุณอ่านออกใช่ไหม แต่ทุกคนก็กินอะไรอะไรตอนดูหนังทั้งนั้นนะเสียของจริง คนต่อไป สวัสดีค่ะ นี่ฉันต้องพูดคำนี้ซ้ำอีกกี่รอบกันนะ นี่ฉันต้องบอกลาขนมสิบเหรียญตลอดกาลเหรอ เดี๋ยวก่อนคิดว่าจะรอดหูรอดตาไปได้เหรออะไรอยู่ใต้หมวกคุณน่ะ ฉันรู้นะ จับได้แล้ว ดูหนังให้สนุกนะ ต่อไปเป็นฉันแล้ว แต่ฉันหลอกหมอนี่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวกลับมานะ แค่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็วมาแล้วแสดงความชื่นชมตานี่สักหน่อย ฉันชอบหนวดนั่นนะ อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่มีอะไรสักหน่อย ฉันเข้าไปได้ยัง ว้าว ให้ฉันช่วยนะ ขอดูตั๋วหน่อย อืมดูให้สนุกนะ ทันเวลาพอดีแล้วก็เกือบถูกจับได้แล้วสิ แทนแทน เธอผ่านประตูมาได้ไงเนี่ย รักหมวกปีกกว้างนี้จริงๆ รสชาติแห่งชัยชนะช่างหอมหวาน ไงยินดีต้อนรับค่ะ โอ้คุณพระคุณเจ้า ดูผู้ชายนั่นปึกคนนั้นสิ ชีวิตนี้พวกคุณเคยเห็นคนกล้ามล่ำบึกขนาดนั้นหรือยัง อย่างกับผู้ชายในฝันของฉันโผล่มาตัวเป็นๆ ไงน้อง คงไม่ว่าไงนะ ขอต้อนรับสู่โรงหนังค่ะคุณ โอ้ยหอมน่ากินมาก ดูแขนบึกๆนั่นสิ อะอะ ขอโทษค่ะ ลืมตัวไปหน่อย ดูให้สนุกนะคะ อ่า ว้าวนายอยากนั่งที่ฉันเหรอ การมีกล้ามนี่ดีจริงๆ โดยเฉพาะเวลาที่กล้ามทำมาจากขนม มีใครหิวบ้างไหม ว้าวเธอยัดหมดนั่นไว้ในนี้เหรอ กลายเป็นว่าอาหารขยะทำให้คุณเป็นจุดสนใจและมีเพื่อนมากมายได้ ถุงนี้เปิดยากจริงๆ เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ยากสำหรับคนแข็งแรงงั้นเหรอ เอาเอาไป